สวัสดีครับ วันนี้มาเหมือนเดิมนะฮะ มาเหมือนเดิมนะฮะ รีวิวฝ่าย TV Man ทุกตัวนะครับ เดี๋ยว TV Man ในเกมนี้เป็นตัวเป็นมีน้อยที่สุดในนี้นะฮะ เร่งเสียงมันหนึ่งโอเค จะเริ่มจาก TV Man ปกติก่อนเลยนะฮะ นี่นะฮะ นี่ไอ้พวกนี้สามอันนี้เหมือนกันหมด อันนี้ใหม่นะฮะ ทิ่มไปข้างหน้า อันนี้ทิ่มไปข้างหลัง อันนี้ยิ้ม หน้าเบื่อเบื่อ ในวิ่ง นี้ย่อ ลุก วาร์ป ก็กดไปได้นะฮะ ปิดวาร์ป นี่แท็บเล็ต ซึ่งจอเหมือนเดิมเลยนะฮะ อันนี้เอาเลนส์ให้ เก็บ teleport กับใครบางคน ซึ่งให้คนหนึ่งนะ ซึ่งถ้าเราใช้ skill นี้นะให้คนหนึ่งมากด E ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กด warp ไปเลย อันนี้จับมือดึงขึ้นมา อันนี้โอเค ต่อไปแฟตอันนี้จอแตก อันนี้ซ่อม อันนี้โดนทิ่ม ตุยแค่นั้น ต่อไป Scientist TV นะฮะ อันนี้แฟตสาม skill นี้เหมือนเป๊ะนะฮะ มี067ทิ่มไปข้างหลัง บิดบิดบิด นี่น่าเบื่อกับหน้ายิ้มเหมือนกันนะฮะ วาร์ปปิดวาร์ปเปิดแท็บเล็ต เหมือนกัน skill นี้เหมือนกัน แต่อย่าไปคุ้งไปกดอันนี้ เหมือนกันนะฮะ จอแตกตุย โดนทิ่ม ต่อไปนะ TV Woman เริ่มจากอันแรกสุดเลย อันนี้ แฟด แฟด แฟดสีชมพู อันนี้ Heat Wave อันนี้ไฟช็อต อันนี้หมุนหัว ต้องใช้คู่กับอันนี้ อันนี้กลับไปที่ตัวอัตโนมัติ ใส่หัว มีดไม่เหมือนกันนะฮะ พวกนี้ก็ฮะ ก็แค่ไปใส่หน้าจอ วิ่ง อันนี้ วาร์ปกับคนเดียว อันนี้วาร์ปกับใครบางคน อันนี้วาร์ปเป็นกลุ่ม ก็คือให้สองคนมากด E คนหนึ่งกดนี่ คนหนึ่งกดนี่ ไป แล้วก็วาร์ปไป ตาย ตุย เราอยู่กินน้ำแข็งนะฮะ อันนี้แฟดตรง tv กลาง วิ่ง อันนี้วาร์ปก็อย่างนี้ ปอนตู้คอนเทนเนอร์ ให้เข้าไปนั่งข้างในง่ายๆ วาร์ปไปพร้อมกับกล่อง ไม่แปลกครับรักเขาไม่ยากไม่ยาก อุ้ย สุดท้ายนะฮะแอนซีแมน ร่างอัปเกรดยังไม่มีนะฮะ รีบิน แสงสีแดง ต่อย บล็อก อันนี้ฮุก อันนี้ฮุกคอมโบ มีดทิ่ม หาแปลกันเอาเองนะฮะ วาบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรนะฮะ บอกผมมาได้นะฮะ